อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมช่อง S I N G Story นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวสินค้า gadget อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็น Flat Fill Lamp นะครับ ตัวนี้ Flat Fill Lamp ก็คือไฟที่ใช้ถ่ายพวกอ่าวิดีโอหรือเซลฟี่หรือจะเป็นไลฟ์สดอะไรก็ตามนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ปกติผมจะมารีวิวเนี่ยจะเป็นไฟกลมๆนะ ไฟวงแหวนนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับผมก็ ตัวนี้นะครับเขาเขียนว่า ห้า color adjustments นะครับ ก็จะประกอบด้วยสีอะไรเดี๋ยวผมต้องไปอ่านรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ผมจำสีไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับผมก็กล่องนะครับใหญ่อยู่นะครับ ไฟตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับผมมีอะไรอีกนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังกล่องนะครับก็จะมีอธิบายนะครับ จะมีสวิตช์อยู่ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผมสวิตช์แรกเนี่ยจะเป็น on off นะครับสวิตช์ที่สองนี่จะเป็นอ่า bright นะครับลบลดแสงนะครับ ปุ่มที่สองนี่จะเป็น color switch นะครับ ซึ่งมีอยู่ ห้า โหมดนะครับ ห้า เฉดสีนั่นเองนะครับ แล้วปุ่มสุดท้ายก็คือ brightness นะครับ ก็คือการเพิ่มแสงนะครับผม ก็เขาจะบอกว่าตรงนี้จะมี product parameter นะครับ คือสเปคคร่าวๆของไฟตัวนี้นะครับ ชื่อของเขาก็คือ Flat Fill Lamp นะครับ โมเดลนะครับเป็น Y YDD นะครับ S ยี่สิบ นะครับผม ก็แล้วแต่บริษัทไหนนะครับ จะใช้รุ่นไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะอ้างอิงจากเนี่ย YDD-S20 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น fill lamp นะ น้ำหนักนะครับ โดยรวมเขาบอกประมาณกิโลกว่าๆกิโลนิดๆนะครับผมอ่าเป็นไฟขนาด ห้า โวลต์นะครับผม power เนี่ยอ่าอยู่ที่ สิบสอง สิบสอง วัตต์นะครับผมอ่าตัวเนี้ยไฟต้องเลี้ยงด้วยปลั๊ก ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเราก็ไปใช้กับพวก power bank หรือหัวชาร์จก็ได้นะครับ ความเข้มของแสงนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ลักซ์นะครับผม แล้วก็ Light Color เนี่ยมีอยู่ ห้า โหมดนะครับผม โอเคเราเดี๋ยวเราไปดูสินค้าว่าภายในกล่องมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็เรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ด้านในนะครับจะรองด้วยอ่าพลาสติกที่เป็นเขาเรียกใสนะครับกันกระแทกนะครับผมอ่านะครับ ก็จะเจอกับเจ้าตัวไฟนะครับขออนุญาตพับกล่องเก็บก่อนนะครับผมอ่าแล้วผมจะไว้ด้านหลังอ่าไว้ประมาณนี้อ่าไว้มันไม่อยู่นะอ่านะครับเราก็เจอกับ by user manual นะครับ by user manual สำคัญไหมก็สำคัญนะครับ มันจะบอกรายละเอียดเกี่ยวสเปคทุกอย่างนะครับผมก็เรามาดูเลยว่า นี่มันจะมีบอกว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ เฉดสีนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า เฉดสีนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ ก็จะมีนะครับอ่า light นะครับ สีขาวเลยขาวนะครับ ผมแล้วก็เป็น mid cold นะครับอ๋ออันแรกเป็น cold light นะครับ ก็คือสี cold light นะครับ สีที่สองเป็น mid cold นะครับผมต่อมาเป็น mid warm นะครับ แล้วก็เป็น warm นะครับ warm cold แล้วก็ warm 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 light ก็คือสีส้มนะครับ แล้วก็มีวิธีการประกอบนะครับในชุดนะครับ ตัวนี้มีขาตั้งมาให้นะครับผม ก็จะเจอกับเจ้าตัวไฟนะครับ ตัวไฟก็จะเป็นสี่เหลี่ยมๆ ไม่ถึงกับเหลี่ยมนะครับ เป็นรีๆนะ ตรงนี้เป็นคล้ายๆกับ อ่าแผ่นพลาสติกกรองแสงอะไรประมาณนี้ผมเรียกผิดไงขออภัยด้วยนะศัพท์เทคนิคผมไม่แน่ใจนะครับ วัสดุนะครับเป็น พลาสติกนะครับแต่ไม่ถึงกับ เอ บี เอส หรอกนะครับก็มีสวิตช์นะครับสวิตช์นะครับ ผมว่าใช้ไปสักพักนะครับปุ่มอาจจะมียุบหรือจมบ้างครับเวลาใช้ก็ค่อยๆกดนะครับผม ก็อย่างแรกนะครับสวิตช์ on off นะครับสวิตช์แรก อันนี้คือลดแสงอันนี้คือเพิ่มแสงครับแล้วก็ปุ่มโหมดนะครับผม แล้วก็มีสามารถปรับ อ่ายกอ่าหงายขึ้นหงายลงได้นะครับผมก็ขันน็อต ตรงนี้เป็นรูน็อตไว้ยึดจับนะครับสาย ยู เอส บี มีขนาด สองเมตรนะครับผมประมาณสองเมตรนะโอเคเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องให้อะไรมาบ้าง อ่ามีฐานมาให้นะครับฐานน่าจะเป็นเหล็กนะ หัวนะครับก็จะมีเอาไว้ยึดตัวนี้ อ่าจะมี ที่ตั้งมาให้นะครับเราก็ประกอบนะครับผม อ่าแล้วก็ขันนี่เข้าไป นะครับขัน หมุนหมุนนะครับ นี่ถ้าใครแบบว่าคิดว่าจะไม่ถอดเลยนะครับเอาเทปเทปพันท่อพันเลย นะครับล็อก ล็อกประกอบไปเลยนะอ่า ประมาณนี้ อ่ะอ่ะแน่นแล้วนะครับผม มีอะไรในกล่องมาให้อีกบ้างอ่า ตัว นี้ครับ น็อตไว้ขันตัวไฟอย่าให้หายนะตัวนี้ อ่า โอเคเอากล่องออกไปก่อน แล้วก็เป็นตัวไว้จับมือถือนะครับเดี๋ยวมาประกอบพร้อมๆกันเลยว่าเอ้ยตอนประกอบเสร็จหน้าตาจะเป็นยังไง โอเคเอาน็อตตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อทำการยึดไฟนะครับ กับเจ้าตัวนี้ อ่าแล้วตัวนี้มันสามารถยืดอีกได้นะครับยืดได้ประมาณนี้แล้วก็ขันตัวนี้นะครับ อ่าขัน อ่าหมุนให้แน่นนะครับ อ่าแต่ผมจะไม่เอาไม่เอาสูงมากนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลยไอตัว ฉากที่ผมไว้รีวิวนะครับอ่ะผมประมาณนี้แล้วกันนะครับจากนั้นก็เอาเจ้าตัวไฟเนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับใส่ลงล็อกนะมันจะลงล็อกพอดีนะครับผม จากนั้นเราก็ขัน เจ้าตัวน็อตที่มันแถมในกล่องนะครับไปที่ด้านหลังนะครับเพื่อให้ไฟมันแน่นๆนะครับ อ่ะ นี่มันจะประมาณนี้อ้าวไม่เห็น อ่ะนะครับ ปึ๊บอ่ะนะครับ มันจะได้ทรงประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอถอยกล้องลงไปหน่อย อ่ะเอานี่ดันเข้าไปอีก อ่ะเห็นเห็นยังมันมันอาจจะไม่เต็มนะครับผมอ่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับจะได้ทรงประมาณนี้นะ อ่ะ ไหนออกมานิดนึง อ่ะโอเคนะครับ อุ้ย โทษครับไปเตะขากล้อง อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็สูงพอใช้ได้นะครับ แล้วก็ที่จับมือถือนะครับ เราจะเอาไปหนีบ มันแกะยังไง อ๋อ มันเป็นแบบ อ่ะมันจะเป็นเป๊กนะครับ เป็นเป๊กเห็นปะ นะครับ ใช้ไปสักพักน่าจะมีหักบ้างแหละนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ ก็จะมีลูกยางนะครับ ไว้ลองนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูนะสำหรับตัวจับมือถือ เราต้องยืดไอ้ตัวเนี้ยไอ้ขาขาขาตรงไหน ขาฝั่งเนี้ย ปึ๊บ อ่ะ นี่ใช่ไหมมันคือข้อตรงนี้นะ ข้อที่ยืดออกมา จากนั้นเราเอาไว้จนเนี้ยครับ เข้าไปหนีบนะครับผม หนีบนะครับ แล้วเราก็ล็อกนะครับ มันก็จะเป็นที่จับมือถือนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีไฟนะครับ ไฟมันก็อยู่ข้างบนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะเอาไฟลงมา อืมดันลงมาหน่อย อืมอันนี้ผมยังไม่ล็อกนะ ผมประกอบให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าเวลาประกอบออกมาทั้งกล่องเนี่ยมันจะรูปร่างประมาณนี้นะครับ แล้วเอาโทรศัพท์มาหนีบนะครับผม เราก็สามารถอ่าไลฟ์สดหรืออะไรก็ได้ แล้วก็มีไฟเจ้าตัวเนี้ย คอยช่วยนะครับ ให้แสงแสงมันเพิ่มขึ้นนะครับผม โอเค ขออนุญาตเอาไอ้ตัวนี้ออกนะ เพราะว่า มัน เกะกะนะครับผม โอเคนะครับ เราตั้ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test แสงเลยว่าแสงของเจ้าตัว fill lamp ตัวเนี้ยมันปรับได้กี่ระดับนะครับ แล้วก็มันสามารถปรับสีได้ห้าสีจริงหรือไม่นะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะ ผมได้ทำการต่อ power bank กับเจ้าตัวไฟเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะปิดไฟของเจ้าตัวที่ผม ถ่ายวิดีโอนะ อ่ะมันจะมืดๆหน่อย อ่ะประมาณนี้นะ ก็เอื้อมไปที่ด้านหลังนะครับสวิตช์แรกนะครับสวิตช์ปิดเปิดกด อ่า ไฟไม่เข้า อ่ะมาแล้ว อ่ะ อันนี้คือไฟสีแรกนะครับจากนั้น เรามาดูโหมดกันอันนี้สีแรกนะ สีที่สองนะครับ ในกล้องชัดหรือเปล่า สีที่สามส้มเลย สีที่สี่ครับ ห้า แล้วก็กลับมาขาวนะครับผมอ่ะคราวนี้ในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมจะหันเจ้าตัวไฟไปที่ filler นะครับผม นะครับมันจะประมาณนี้ อ่านะครับเอาเอากล่องเป็น อ่ะเอากล่องเป็น object แทนนะครับผม แล้วผมจะยิงไฟลงไป อ่ะโอเคนะครับสวิตช์แรกนะครับคือสวิตช์ปิดเปิดกดไปปิด อ่ะนะครับผม เรามาที่แสงที่หนึ่งอันนี้คือแสงที่หนึ่งนะครับจับแสงสีนะ อันนี้สีที่สองนะครับออกขาวๆนะครับผม สีที่สาม warm เลยครับ ไม่รู้ในกล้องจะ warm หรือเปล่าอ่ะ นะครับ สีที่สี่นะครับ แล้วก็สีที่ห้าโอเค นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองว่ามันสามารถเพิ่มระดับแสงได้กี่ระดับลดระดับแสงได้กี่ระดับผมขอใช้เป็นสี warm white แล้วกันเพราะว่ามันเช็คง่ายนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเบาไว้สุดเลยนะ อ่านี่ผมเบาสุดแล้วนะ เบาแสงระดับความเข้มสุดละ ค่อยๆเพิ่มไปที step นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณแปดระดับนะผมจะลองลดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็สามารถเพิ่มระดับแสงนะครับได้ทั้งหมดเก้าระดับนะครับผม แล้วก็ลดได้เก้าระดับนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีไฟเนี่ยได้ทั้งหมด ห้าสีนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าตัว ไฟนะครับ Flat Flat Fill Lamp นะครับตัวนี้ Flat Fill Lamp นะครับหรือโมเดลเนี่ยมันจะเรียกยากหน่อยนะครับ YDD นะครับ S ยี่สิบ นะครับตัวนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับก็ อ่ะเสริมนิดนึงนะครับมันจะมีกรณีหนึ่งนะครับ อีกกรณีหนึ่งมันจะมี มันจะมีกรณีหนึ่งที่นะครับมันจะมีขาตั้งไฟนะครับอ่าขาตั้งไฟเห็นไอ้ไฟกลมๆขาวๆไหมที่ผมไว้บนไอ้เนี่ยนะครับมันคือขาตั้งไฟนะครับที่เป็นไฟวงแหวนนะครับจะเป็นขาตั้งแบบสามขานะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทดสอบว่าไอ้ขาตั้งสามขาเนี่ยเราสามารถใช้ร่วมกับเจ้าตัวไฟ fill light ได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามานะครับ ใช้ประกอบให้ดูนะครับว่า มันสามารถใช้ร่วมกันได้ไหมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบขาไฟสักครู่นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมถอดเจ้าตัวไฟมาเรียบร้อยนะครับอันนั้นคือขาเก่าเห็นป่ะอ่าขาที่มันแถมก็มาตัวในกล่องนะครับอันนี้คือขาไฟปกตินะครับที่เป็นสามขาที่เป็นไฟของอ่า เขาเรียกอะไร ring fill light อะครับผมคือไฟวงแหวนนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองว่าเฮ้ยมันสามารถใส่ร่วมกันได้ไหมนะครับโอเคนะครับเราก็ขันน็อตด้านหลังนะให้มันใหญ่หน่อย อ่าใส่ลงไปใส่ได้พอดีนะใส่ได้พอดีนะครับอ่ะนี่ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วคราวนี้มันมันดียังไง ไอ้สามขาที่มันเป็นไฟสิบแปดนิ้วเนี่ย สิบแปดนิ้วสิบสี่นิ้วสิบสองนิ้วหรือไอ้ไฟวงแหวนเนี่ยคือมันสามารถยืดได้นะครับยืดได้สูงด้วยไอ้ไฟพวกนี้นะครับผม ก็อาจจะใช้ในการ อ่าเป็นไฟฉายในการช่วยถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าขาที่มันแถมมาให้ในกล่องครับมันระยะมันสั้นนะครับผมก็ใช้ใครมีเสาอยู่แล้วไอ้เสา เสาไฟ วงแหวนเนี่ย มันก็สามารถมาใช้ร่วมกันได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Flat Fill Lamp นะครับก็ น่าจะหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับหรือร้านนะครับก็จะมี Shopee แนะนำนะครับคือร้านห้าแปดสอง Mobile นะครับซึ่งเป็นร้านของบริษัทที่จำหน่ายโดยตรงนะครับผมยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมหากมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเม้นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีอย่าลืมอย่าลืมนะครับอย่าลืมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม